สวัสดีค่ะ พี่นิดวิลาวัลย์นะคะ วันนี้พี่นิดจะมาเปิดเผยเทคนิคในการจองสอบนะคะ ซึ่งพี่นิดเนี่ยจะมาบอกให้กับเพื่อนๆนะคะที่ สนใจที่จะจองสอบตัวนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้าไปลงทะเบียนสอบก่อนนะคะ แล้วรอบที่มีการ จองเลือกสนามสอบนะคะ จะมีการให้เปิดจองสอบนะคะ ทุกวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบเอ็ด เวลา หกโมงเช้า ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเต็มเร็วมากภายใน สิบห้า นาทีนะคะ แต่วันนี้นะคะพี่นิดจะมาแนะนำในในการที่จะเข้าไปเลือกสนามสอบนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป กดเข้าไปลงทะเบียนนะคะ เข้าไป ยืนยันตัวตนและก็เข้าไปเลือกสนามสอบนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นการ shortcut เข้าไปเลยนะคะอ่าเรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บของคปภ.นะคะ ตามลิงก์หน้าจอนะคะ เสร็จแล้วให้เราเข้าไปเลือกที่ ใบสมัครนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ แล้วให้เราเลื่อนไปที่ สมัครสอบนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ สำหรับ เพื่อนๆนะคะที่ ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่มีการจะ จอง เลือกสนามสอบนะคะ ให้เข้าไปที่ผู้สมัครเก่านะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะคะ ให้เลือกที่ผู้สมัครใหม่ แล้วก็ให้กรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบ เสร็จแล้วเนี่ยเราเข้ามาทำตามขั้นตอนของพี่นิดที่จะมาแชร์กันวันนี้นะคะ พอเราเข้าไปที่เลือกผู้สมัครเก่าเนี่ยให้เราใส่เลขบัตรประชาชนนะคะ ชื่อและก็นามสกุลนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดที่สมัครสอบนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ กดไปที่ ข้าพเจ้าขอให้คำรับรองว่าข้อความข้างต้นนี้ เป็นความจริงทุกประการ กดดำเนินการต่อนะคะ สมมุติเราต้องการเลือกที่สวนสุนันทานะคะ ค่ะ เราเข้ามาหน้าเลือกสนามสอบนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ นะคะ ตอนอัดคลิปสนามสอบยังเต็มอยู่นะคะ เราจะเข้ามาทำการบุ๊กมาร์กกันนะคะสำหรับวันนี้พี่นิดใช้มือถือนะคะ ในเครื่อง Android นะคะ สมาชิกสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ ในมุมในจุดไข่ปลานะคะ ด้านบน ขวามือนะคะ สาม จุดเราคลิกไปเลยอะค่ะ กดไปที่รูปตัวดาวนะคะ ซึ่งเป็นแท็บด้านบนนะคะ คลิกไป เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาว่า bookmark แล้วนะคะ ตรงตรงแถบด้านล่างนะคะ แล้วในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะต่อเอ่อวันวันที่ สิบเอ็ด เวลา หกโมงเช้านะคะ เราเข้ามาที่ แท็บนี้ที่เราทำการ bookmark เข้ามาได้ยังไงนะคะ เรากดที่จุดไข่ปลาสามจุดนะคะ แล้วก็เลือกที่ตัว bookmark นะคะ เสร็จแล้วเราเลือกที่ bookmark บนอุปกรณ์เคลื่อนที่นะคะ เราจะเห็นแท็บ ล่างสุดเลยสมัครสอบตัวแทนนายหน้านะคะ คลิกเข้าไป มันจะเข้ามาหน้านี้นะคะ หน้าที่เราเลือกเอาไว้อยู่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการ bookmark ได้นะคะ หลายๆสนามสอบนะคะ เพื่อกันพลาดนะคะ เวลาเราจะทำการเลือกนะคะ สนามสอบอื่นเพื่อทำการ bookmark นะคะ ในวันนี้นะคะ สมมุติเราต้องการเลือกมอเอเชียนะคะ สนามสอบมอเอเชียเนี่ยยังไม่เปิดมาหลาย หลายตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยเห็นเปิดนะคะสมมติอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็ เราทำการกดรูปดาวเหมือนกันแท็บ bookmark bookmark แล้วนะคะ โอเค แล้วเราพรุ่งนี้นะคะ สมมติวันนี้วันที่ สิบเอ็ดอ่ะเรากลับมาเลือกที่มอเอเชียทำยังไงนะคะ ก็จะเป็นแท็บล่างสุดที่เราทำการ bookmark ไว้ก็จะขึ้นมาตัวนี้นะคะ ก็วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆ สมาชิกสามารถทำตามได้ แต่รับรองผลว่าสามารถจองสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทีมงานและก็ผู้ที่สนใจอยากจองสอบมา แต่ว่าไม่เคยจองสอบได้สักทีนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ ต้องการที่จะมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปหน้าที่จะ มี นำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้สมาชิกได้ ชมกันนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ